คดีน้องชมพู่ หนุ่มกรรชัยชี้แจงปมเส้นผม น้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจ ไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นการเจอเส้นผมของน้องชมพู่ ถูกตัดในรถของลุงพล ตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ จนทราบได้ เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้ เห็นแล้วจะอึ้ง รอดูในศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากพูดเรื่องของคดี และข้อวิพากษ์วิจารณ์ ถึงการตั้งข้อหา สาม ข้อหา คือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้ในเรื่องของเส้นผมในรถลุงพลว่า เจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้น หนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ โดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะน้องชมพู่ไปตกในรถลุงพล เขาตรวจสอบได้โดยใช้แสงซินโคตรอน ว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องชมพู่ได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่า มันตรวจได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา สามสิบหก เส้น หนึ่ง หรือสองในนั้นไปอยู่ในรถของลุงพล คือหนึ่งในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนสามเส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่ เจอผมที่ขาดไปแล้ว ไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่น้องชมพู่ และเจอว่าเป็นใคร ซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยกล่าวต่อช่วงหนึ่งว่า ฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสที่จะสู้ได้ เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ทางตำรวจก็คงต้องทำงานหนัก ทนายตั้มก็บอกว่ารู้แนวทางในการต่อสู้ เตรียมไว้หมดแล้ว แต่มุมหนึ่งถ้าจะวิเคราะห์กันตรงๆ เรื่องนี้ก็ปีกว่าแล้ว ความคิดเห็นส่วนตัวถ้าตำรวจจะจับแพะ สามถึงสี่ เดือนคงจับไปแล้ว แต่เรื่องนี้ สังคมโจษจันกัน ถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาด อาย ตำรวจคงไม่ยอม ผมเชื่อแบบนั้น ตำรวจไม่ยอมอาย แน่ กับเรื่องแบบนั้นในคดีนี้ เพราะสิ่งที่เรารู้ๆกันมา ไม่ว่าจะหลักฐานหรืออะไรมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตำรวจเขาไม่ได้เปิดเผยออกมา มันอยู่ในสำนวนแล้ว เราไปดูกันในศาล เขาบอกว่า เห็นแล้วจะอึ้งว่ามันคืออะไร ไม่ใช่อย่างที่เรารู้ทนายรู้หรือใครรู้ เขาบอกมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ สิ่งที่ตำรวจเขาเตรียมไว้ คดีน้องชมพู่ นางนลินเงินนาม หรือแม่ถอน อดีตสหายคนสนิทของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเปิดเผยว่า เรื่องของการออกหมายจับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และเป็นเรื่องที่ชาวบ้านรอคอยมานาน ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่พูดยาก และไม่เคยคิดเหมือนกันว่าลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุทำร้ายน้องชมพู่ เพราะที่ผ่านมาทั้งการออกค้นหาเบาะแส การไปดูสถานที่ต่างๆ ลุงพลก็มีส่วนร่วมทุกครั้ง ตนจึงคาดไม่ถึงว่าหมายจับจะออกที่ลุงพล แต่ทั้งนี้ก็ต้องเคารพในพยานและหลักฐานที่มีของตำรวจ หากย้อนกลับไปในการค้นหาเบาะแส น้องชมพู่แต่ละครั้ง รวมถึงในวันที่เกิดเหตุ ตนมีโอกาสเจอกับลุงพล และยังมีโอกาสไปส่งพระในตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารด้วยกัน ลุงพลก็ไม่มีอะไรผิดแปลก ทำตัวปกติ ตนก็ยังให้กำลังใจและบอกไปว่าเด็กคงไม่ไปไหนไกล เดี๋ยวกลับหมู่บ้านไปก็ไปช่วยกันค้นหา ซึ่งก็ไม่คิดว่าผลสุดท้ายจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ อย่างไรก็ตาม ตนก็ไม่มีอะไรจะแสดงความคิดเห็นมากไปกว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในหมายจับ เพราะยอมรับว่าค่อนข้างเสียใจที่คนใกล้ตัวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ตนเสียใจที่ไปการันตีปกป้องคนผิด และสุดท้ายก็มาเป็นแบบนี้ ภายหลังนายชัยพลวิภาหรือลุงพลได้ออกจากหมู่บ้านช่วงกลางดึก และโผล่เข้ามามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อพบกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนั้น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลเครียด ตำรวจชุดสืบสวนภาคสี่เข้าค้นบ้านหาหลักฐาน ตำรวจสืบสวนภาคสี่นำกำลังกว่า ยี่สิบ นาย พร้อมหมายค้น เข้าค้นบ้านนายชัยพลวิภาผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม แต่ยังไม่ระบุว่าในคดีไหน เจ้าตัวรับกังวลใจ เพราะช่วงหนึ่งปีมี เอฟ ซี ส่งของมาให้มากมาย เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ตำรวจสืบสวน ภูธรภาคสี่ ประมาณ ยี่สิบ นาย ได้เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า บ้านกกอก หมู่สอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ของนายชัยพลวิภา หรือลุงพล โดยอ่านหมายค้นให้เจ้าของบ้านฟังว่า หมายค้นนี้เป็นหมายศาลจังหวัดมุกดาหารที่ค หนึ่งสี่หนึ่งทับหกสี่ ลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ ออกหมายค้น ให้ พันตำรวจโท สุรบดินทร์ พลทอง สว สส กองบังคับการตำรวจภูธรภาคสี่ กับพวกมีอำนาจค้นตามที่บ้านเลขที่ดังกล่าว ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสี่ เวลา หกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เมื่อได้สิ่งของที่ค้นแล้ว ให้ส่งหลักฐานไปที่สภ.กกตูมต่อไป จากนั้นตำรวจได้เข้าตรวจค้นใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง โดยมีนายชัยพลพร้อมกับ นายนิ่มเงินนาม ผู้ใหญ่บ้าน หมู่สอง บ้านกกตูม ติดตามดูการตรวจค้น ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำหลักฐานที่ได้ไปที่สภ.กกตูม โดยไม่ได้เปิดเผยว่าตรวจค้นเกี่ยวกับคดีอะไร ทางด้านนายชัยพลวิภาได้ให้สัมภาษณ์กับเหล่ายูทูบเบอร์ว่า เจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานเกี่ยวกับคดี ตอนนี้ก็รู้สึกตกใจ และกังวลใจเรื่องสิ่งของ กรณีที่สิ่งของนั้นไม่ใช่ของตน แต่เป็นของ เอฟ ซี ส่งมาให้ เพราะไม่รู้ว่าในระยะหนึ่งปี มีคนส่งอะไรมาให้บ้าง จึงกังวลใจเรื่องนี้ ซึ่งตรวจค้น ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้นำโทรศัพท์ ซึ่งเป็นโทรศัพท์ใหม่ที่ตนและป้าแตนใช้งานไปด้วย ส่วนตำรวจที่มาเป็นตำรวจจากภาคสี่ ไม่ใช่ของสภ.กกตูม คดีน้องชมพู่ทีมข่าวเดินทางสอบถามหมอพรทิพย์ เปิดเผยว่าตนไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติเป็นคนฟังบทสัมภาษณ์ด้วยตัวเองหรือไม่ เพราะตนได้พูดเอาไว้ว่าเครื่องมือซินโคตรอนเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากสามารถพิสูจน์ได้ในอนูเล็กๆ แต่ปกติจะไม่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ยกเว้นว่าเจ้าของเส้นผมมีความเป็นพิเศษ เช่น กินยาประจำตัวหรือทำสีผม โดยกระบวนการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ว่าเป็นของใครจะใช้แค่สองวิธีคือ ตรวจ DNA และตรวจลายพิมพ์นิ้วมือ เพราะฉะนั้นหากอยากรู้ว่าเส้นผมเป็นของใคร ต้องใช้วิธีตรวจ DNA แต่เส้นผมและเส้นขนที่เป็นหลักฐานในคดีของน้องชมพู่นั้น คาดว่าเป็นเส้นผมที่ร่วง จึงไม่มีรากที่จะตรวจหา DNA อย่างไรก็ตาม ตนไม่เคยบอกว่าเครื่องมือดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือ เพราะเครื่องมือดังกล่าว เครื่องมือนี้ มีความเป็นไฮเทคโนโลยีมาก แต่การใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลหรือใช้ตรวจเส้นผมว่าคือเส้นเดียวกัน ไม่เคยมีคดีใดในประเทศไทยปรากฏมาก่อน ว่าใช้เครื่องมือดังกล่าว ในส่วนของคดีน้องชมพู่ตนขอไม่พูดถึงว่าทำไมตำรวจถึงใช้เครื่องมือดังกล่าว และใช้ตรวจสอบอะไร เพราะตนไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดี แต่ตนขอฝากไปถึงทนายความของลุงพลว่า ให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคนิคนี้ เพื่อจะได้วิเคราะห์ เรื่องดังกล่าวอย่างละเอียด กรณีตำรวจที่รับผิดชอบคดีน้องชมพู่ รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด สิบหก ชิ้นได้จากที่เกิดเหตุ โดยหนึ่งในหลักฐานสำคัญคือเส้นผมทั้งหมด สามสิบหก เส้น ความยาวประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร ซึ่งตรวจพบ DNA ของน้องชมพู่และเส้นขนไร้ราก สาม เส้น จากนั้นจึงนำไปตรวจด้วยเทคโนโลยีแสงซินโครตรอนที่มีความละเอียดระดับนาโนเมตร เพราะเป็นหนึ่งในวิธี ที่ใช้ในการคลี่คลายคดีอาชญากรรมหลายๆคดี